สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สบายดีพี่น้องชาวลาว วันนี้จะพามาดูผึ้ง หรือมิ่มนะครับบ้านเราเรียกว่ามิ่ม ภาษาอังกฤษเรียกว่าผึ้งหลวงครับรังเบ้อเร่อเลย แต่ว่า วันที่วันแรกวันที่8 เมษายนวันนี้วันที่17 เมษายนครับ แต่ว่า วันนี้รู้สึกว่าแม่ผึ้ง มันจะออกจากรังไปมั่งแล้ว มองเห็นรังเลยตัวนี้ มองเห็นรัง แม่ผึ้ง ไปไหนไม่รู้หรือว่ามันออกไปหาอะไร มันเปิดรัง มองเห็นรังอยู่ ไม่ได้เชื่อว่ามันแม่วันนี้ ลองถ่ายคลิปไว้ดูครับครั้งที่สอง ที่แรกถ่ายวันที่8 เมษายน วันนี้17 เมษายน วันนี้วันอะไรวันจันทร์ จันทร์อังคาร จะไปได้ ถ้าไอ้ไม่อยากกวนไม่อยากไปทำลายมัน แต่ถ้ามันหนีไปก็จะ เอาลังมากินครับ แต่ว่า เราไม่อยากไปทำลายมัน แต่ที่รู้ๆตอนนี้ แม่มันเหลืออยู่ครึ่งลัง ปลาปลายตามหนัง มีอยู่ปลาปลายครับ สมดี โอเค ลังใหญ่ไหมครับลังใหญ่ไหม เบอร์เลย ยาวประมาณ1.50 เมตร ไอ้กิ่งไม้ ขามเทศหรือไม้ขามเรียน กิ่งมันจะโน้มไปทิศตะวันออกเฉียงใต้หน่อยหนึ่ง ที่มันอยู่นี่ ไอ้กิ่งมันจะไอ้ โค้งไปทิศตะวันออกเฉียงใต้หน่อยหนึ่ง ไม้ขามเทศหรือไม้ขามเรียน ต้นขามเรียนครับ แงนคอถ่ายครับ นั่งถ่ายแล้วตอนนี้ ไม่ไหว โอ้นั่งก่อนครับวันนี้ไม่ไหวแงนคอดูอยู่ใต้หลังครับ ไปไหน ครับปวด บ่อยคอแล้วปวดแขนแล้ว ตายสัก5 นาที นั่งไม่ได้ ปวดแขนข้างซ้ายเหรอ หาไม่เจอแล้วอยู่ไหน มองไม่เห็น โอ้เบลอเลย มันไม่เหมือนกล้องไอ้ ถ่ายวิดีโอโดยตรงครับมันมือถือ เลยถ่าย ได้แค่นี้ครับ ซูมได้5% 3 นาทีกว่าแล้วไปก่อน จะได้กินลังปลายเดือนนี่ ซูมคืนครับ มองเห็นไหมครับ ลังนนมองเห็นไหม นน แม่พึ่ง อพยพหนีไปมั่งแล้ว4 นาทีกว่า ไอ้คอนมันอยู่ไหนไอ้ลังมันไอ้ไม่ได้ หัวน้ำมันอยู่ไหนไม่รู้มองไม่เห็น มันจะอยู่คอน ไอ้กิ่งไอ้ ตรงหัวกลางกิ่งกลางของไอ้ต้นขามเทศขามเรียนครับกิ่งมัน เอียงไปทิศตะวันออกเฉียงใต้หน่อย พูดลำบากเลยครับ แหงนคอถ่าย ปวดแขนซ้าย นอกจะเป็นทุ่งนาครับทุ่งนานี่รั้วบ้านรั้วแดน เสาแดน ต้นขามเทศ เริ่มตายมั้งแล้ว เพราะว่า 5-6 ปีที่แล้ว น้องชายตัดกิ่งนี้ไปตัดออก นี่ต้นสะเดา เริ่มตายหลายต้นแล้ว เงียนคอครับเงียนคอหน่อย เห็นไหมครับ เอียงหน่อย เอียงไอ้ตามไอ้กิ่งไม้ แต่ออกเฉียงใต้หน่อยนึง ซูมอีกหน่อย โอเคซูมหน่อยนะครับ ได้หน่อยนึง พอมองเห็น จะซูมมากไปใหญ่เกินไปมอง ไม่ถนัด 5-6 นาที โอเค ครับ โอเคครับ ไอ้ ถ่ายไว้ดูเฉยไอ้ ก่อนมันจะหนีครับ กี่นาทีนะ6 นาที กว่า ใหญ่ไหมครับดูทุ่งนา ดูทุ่งนาครับ บ้านนู่น บ้านที่ใต้ ถนนใหญ่อยู่ที่ใต้ ต้นไม้อยู่ที่เหนือครับที่เหนือบ้าน กี่โมงแล้วดูกัน อยู่ที่บ้านอาศัยดู วัวดู วัวชาวบ้าน เมื่อเช้าเห็นอยู่พักหนึ่ง อยู่หลังบ้านนู่นย้ายไปอยู่นู่น ดำๆ ไปอยู่นะครับ ไปกินหญ้าอยู่น้อง ชมหน่อย ครับอยู่นู่นต้นไม้นู่น ต้นไหน ชี้ก่อน ต้นนู่น ต้นตาลไอ้ต้นไม้กลางต้นตาลตรงนู้น งัวยืนอยู่นั่น ซูมไม่ได้5% นาเขาไถเนาะวันนี้ ไถไม่หมดมีหญ้าอยู่ ไว้งัวกิน ทิศตะวันตก นี่ครับทิศตะวันตก แต่ว่างัวเข้ามาเยอะไม่ได้มันมีน้ำมีลวดหนาม สงสารงัวครับ หาหญ้ากินยากหน้านี้ แต่พอได้กินอยู่ เข้าบ้านนะครับ บ่ายกี่โมงแล้ว คิดถึงกรุงเทพอยากกลับกรุงเทพ อันนี้โอ่งน้ำไอ เอาน้ำใส่ไว้ตั้งแต่ มาตั้งปี441เพิ่งใส่น้ำ แห้งขนาดไหนนะครับ ไม่มีฝาปิด น้ำไม่เหยออกแดด เหลือแค่นี้ ไม่มีฝาปิด เพราะว่าไอ้น้ำ ที่บ้านไหลมั่งไม่ไหลมั่งเดี๋ยวได้หยุด เดี๋ยวพาไปดูป้ายหน้าบ้านก่อน ป้ายโฆษณา ป้าย ซิงเกอร์ ซาวด์ไอ้ ช่อง YouTube โอเคครับ นี่ป้าย หน้าบ้านครับ ซิงเกอร์ ซาวด์ช่อง YouTube ครับ นี่หน้าบ้านเลย มีเบอร์โทรด้วย เอามาติดเมื่อวานวันที่ 16 วันอาทิตย์ เวลา 8:30 ใครได้ดูช่องนี้เราช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ สงสารในคนแก่หน่อย เริ่มทำ YouTube อาจจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยสบายพูดไม่ชัด ติดลิ้นพัน ไม่สบายมา3 ปี ความดันสูง ไตเสื่อม ตอนนี้พูดไม่ชัดนะครับพูดใจไม่ได้ พูดเราไปติด ใครได้ดูแล้วก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้พูดไม่ชัด ตอนนี้ขอจบคลิปก่อนเพราะว่า10 นาทีแล้วนี้รถ ไว้ใช้งาน ซื้อมาปี48 2548ซื้อมาเจ้าของอยู่อำเภอบ้านด่าน บุรีรัมย์ แต่รถคันนี้ คนแรกอยู่อำเภอภาษีเจริญกทมครับ คนที่สองคนบ้านด่าน เอาจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อนวิ่งวินด้วยกัน โอเคครับ นี่ข้างบ้านป่าข้างบ้าน ทิศตะวันออกบ้านครับ นี่ป่าตัดมาหลายครั้งนะ แล้วมาอยู่ตัด3 ครั้งนะ เทือบขึ้นมาอีกครับ นู่นล่ะปลายปีค่อยตัดอีกทีหญ้าเต็มเลย หญ้าเต็มเลยครับ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันตกอยู่ฝั่งนี้ ห้องน้ำบ้านนอกครับอย่างนี้ห้องน้ำ วันวันอาศัยฟังวิทยุเป็นเพื่อนครับ ฟังรายการวิทยุไป ตอนนี้เข้าในบ้านอ่ะ นี่ครับจัดรายการวิทยุ ไอ้ไม่มีนะครับเรียกขอจบคลิปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า คนพูดไปชัดขออภัยด้วยครับไม่สบายลิ้นพัน นี่กันในห้องในบ้านที่นอนครับ กลางมุ้งแต่ไม่ได้กลางเพราะว่าอากาศร้อน เสื้อผ้ากระหอยอย่างนี้เสื้อรถคันวิ่งวินอยู่ในบ้าน ว่าปลายเดือนนี้จะกลับบ้านให้กลับกรุงเทพไปวิ่ง เครื่องตัดหญ้าไอ้ไดโวสูบน้ำหม้อข้าวอะไรนี่ นั่งตั้งอยู่นี่ครับ ขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ